Rainbow Cute Channel สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Rainbow Cute Channel อีกแล้วนะคะ ก็คลิปนี้นะคะเราจะมาแต่งร้านเสริมสวยกันจ้า ซึ่งห้องแรกนะคะเราจะเอาเป็นห้องแบบ วี ไอ พี หรือว่าเป็นห้องที่ลูกค้านะคะมานั่งรับประทานอาหารตรงนี้ได้ ก็คือมีพวกป๊อปคอร์นนะคะแล้วก็พวกน้ำต่างๆ สามารถมาสั่งตรงนี้ได้เลยจ้า หรือว่าใครที่พาเพื่อนมาเสริมสวย หรือพาแฟนมาเสริมสวยนะคะ ก็มานั่งรอตรงนี้ได้เหมือนกันนะ โซนนี้ก็แบบเป็นโซนนั่งรอเลยจ้า เดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกันเลยค่ะ ร้านของเรานะคะก็จะมีที่เช่าชุดด้วยจ้ะทุกคน ห้องนี้นะคะก็จะเอาไว้สำหรับลูกค้าอยากมาเช่าชุดหรือว่าเช่าเครื่องประดับต่างๆนะคะ ก็จะเหมือนห้องแต่งตัวหนึ่งห้องเลย แบบเสริมสวยเสร็จแต่งหน้าทำผมเสร็จใช่ไหมทุกคน ก็สามารถมาเช่าชุดตรงนี้ได้เลยนะคะ จบที่เดียวจ้า แล้วก็ร้านซาลอนของเรานะคะ มีชื่อด้วย นั่นก็คือชื่อ Rainbow Beauty Salon ค่ะทุกคน ชื่อคือน่ารักตะมูตะมีมาก อย่าลืมมาใช้บริการกันด้วยนะจ๊ะ ส่วนข้างบนนะคะ เราก็จะมีบอร์ดไว้ติดโปสเตอร์ต่างๆนะจ๊ะ โปสเตอร์พวกของกระจุกกระจิกกระลิกกิกกิกนะทุกคน จากนั้นก็ใส่ไฟนะคะ ห้องจะได้สว่างไสว ตรงที่โล่งๆก็ใส่ต้นไม้ใบหญ้าแล้วก็กรอบรูปกรอบใจนะคะทุกคน ห้องถัดไปนะคะ ห้องนี้ไม่ใช่เป็นห้องน้ำแต่อย่างใด นั่นก็คือห้องสระผมจ้ะทุกคน เราก็จะมีเตียงสระผมให้ทั้งหมดสามเตียงเลยนะคะ ใส่กระจกเพิ่มไปอีกสามบานจ้ะ ใหญ่จุกๆ ตกแต่งด้วยกระถางต้นไม้ เออ น้องยีราฟ แล้วก็มีเบาะรองนั่งด้วยนะคะทุกคน เอาไว้แบบพาดขาอะไรอย่างนี้ไง แล้วก็มีรถเข็นที่ไว้สำหรับช่างทำผมทำเล็บนะจ๊ะ ในรถเข็นก็จะเป็นอุปกรณ์ของช่างนะคะทุกคน จากนั้นก็ใส่กรอบรูปกรอบใจแล้วก็ เออ ไฟ ไฟท้องฟ้านะคะ ห้องสุดท้ายของร้านซาลอนนะคะ ก็คือหน้าร้านเลยนะคะ จะเป็นห้องเสริมสวย ร้านเรานะคะก็จะมีเก้าอี้เสริมสวยทั้งหมดสามเก้าอี้นะจ๊ะ แล้วก็เพิ่มเก้าอี้นั่งรอให้อีกสามตัว จากนั้นก็เพิ่มพรมให้ห้องดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นนะจ๊ะ สีจะได้ตัดกัน แล้วก็มีตู้โชว์ด้วยนะคะ จากนั้นก็ใส่รถเข็นของช่าง เดี๋ยวไปดู finish กันเลยดีกว่าจ้า กิจกรรมใหม่ Rainbow Cute แจก Robux จำนวน แปดสิบ Robux มีผู้โชคดีแค่หนึ่งคนเท่านั้นนะ ไปดูกติกากันเลย
ให้ทุกคนกดไปที่ชุมชนหน้าช่อง YouTube พี่ และดูกติกาได้ที่โพสต์นี้ ถ้าทำไม่ครบทุกข้อ ถือว่าตัดสิทธิ์นะ
กิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันนี้ และประกาศผลวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะคะ